กวามแข็งแรงน้ไมด้วยยัางานอะไางนี้นางเจ็บเจอเด้ออโอนั้นนาะโดยบเป็นยังนงงโดยไแกงกันหมอโดยขข่เกินแกงกันหมอนั่งเวรเสน้ำไม่กันน้ำกับโมีเนาะน้ำกินน้ำใส่กันเอขาเขากินน้ำมูกน้ำเพื่อนน้ำอยู่เพื่อนเนือเกลืออยู่เพื่อนใตคือเพื่อนว่าเด้อเนาะเออเือนเพื่อน สบายดีพอแม่พีน่นอกเอฟซีเปิดสุขสุขนบบสมองสุบอนกะยินดีต้อนรับของสูอ,องสาบุญลายคือเก่าคือเดิมเมื่อนี้กะมาหาทางเบาวบหญ้าเพิินสองเม่ลูกเนาะที่อยู่เพื่อนหลังนี้เนาะเมื่อนี้เนาะทั้งสาบุญลายก็ได้มาหาเพิินเนาะก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีทั้งฟังไทยเนาะก็คือทั้งไอเล็กเนกาะเพิ่นอยู่ เพิ่นอยู่ฝั่งไทยเนาะอยู่จังหวัด้อยเอ็ดประมาณนี้เนาะทางสาวบุญลายกรบ่บ,บื้อาะืี่น้องเพิ่น,นก็นได้ปากเงินมาให้เนาะหาลอยนะบาททางสาวบุญลายกลับไปให้น้องให้น้องขิงเพินเพ่นหนึ่งแสนกีบเนาะก็ับเป็นจํานวนเงินกับประมาณสามแสนกีบทางสาวบุญลายก็ได้ซื้อมะแตงมะเกี้ยงมาให้เพิ่นได้กระที่เรือก็เจะที่เรือก็เป็นจํานวนเงินที่เรือกระเสียไว้เพิ่นซื้อเกือบเป็นปนวเนแล้วพี่น้องเนาะเพรานะว่าเพิ่นก็นอยู่สองเม่ลูกเนาะเพิ่นก็อยู่ สองแม่ลูกเนาะเพื่อนกะทางลูกเพื่อนกะบ่คอยแข็งแห้งเนาะพี่น้องกินยางกะพิดกินยางกะพิดเนาะสั้งสาวบุญลายกับปู่พ่อชิซื่อยังมาไห้เพื่อนเนาะก็เลยเพื่อนกะกินได้แต่หมกแกงกับหมกแตงแล้วกะบยักอีกอย่างอีกเนาะหมกม่วเนาะพี่น้องเพราะว่าเพื่อนกินเป็นบางอย่างเนาะยังเซนปูปลากะกินได้แต่ปลาขาวเพื่อนวะก็เลยบู่พ่อชิซื่อยังมาไห้เนาะพี่น้องก็เลยซื้อมา แสงกับมะเกียงมาไห่เพื่อนเรือมะสมนั่นเองนะพี่น้องที่เรือเป็นเพื่อนเท่าใดกะชียยไปไห้ทั้งอ้ายเพื่อนเลยเนอกกากชิญายเขาไปหาทั้งอ้ายพี่นนอะตอนนี้ทางไม่เท่าเพื่อนก็ได้นั่งอยู่ตะลุมตะลางแล้วพี่น้องนี่จะแมนฟื้นเพื่อนอมาไปก่อไฟอันนี้เอาไวก้ก่อจูไฟบ่ไม่เท่านี่โอ้ไม่เท่าเพื่อนไปที่ไม่เท่าสบายดีเด้อไม่เท่า ทำไมดิอ่าตะลุมตะลังสะอาดเนาะนี่เนาะเจ้าไพปัดนี่เจ้าบ่เจ้านี่แหละโอ้ฟืนเพิ่นกับมีเตอร์น้นอนพี่น้องเลยเป็นแต่ลูกวัยเบิด์วัยดอกเดี๋ยวถ้าพ่อไหวได้ทั้งลูกที่ขึ้นไปเยี่ยมทั้งเบาไปยาเพิ่นกันเด้อเจ้าอันนี้ใส่บบไรบอกรกนี่ใส่โบไรก็เอาไปเอาน้ามือใช้สระใช้บุญนี้ถอนมือ ไปขอเพื่อนได้อะนะเพื่อนไ่โอเพื่อนเขาเนขอยื่งต่อเรื่องหยก่อนในช่องหักจังพ่อจังพักแห่งกะเล่นแล้วเนาะเพราะว่านำกระบุมีตกมันจะมียางพักอะไรอืมถ้าจะนำฝนบัดย่างนี่บัดย่าเดือนเดือนสามเดือนสี่เนาะพี่นอกแห่งแรกเนาะะเต้นน้ำเนี่ยเดไปบายดีบ่าไปยาบายดีปไอาการเบานะของอยู่แล้วล่ะของก็ไร นึกกินยาพี่ังอืออ่ะมาเกียงกับมกแตงมาไห่เพื่อนเนาะผมกดใจเลยเออบัเป็นยังอ้วกน้อกน่งบงรานนี่แหละเอ้ไปเมื่อหนานเลยดยเอ้ยกับบเป็นยังผมกดใจลยก็เขาได้อกะกับผู้ชาเชื่อยังมาไห่เนาะกับเห็นว่าอยากกินมักสมเป็นบะมแดงที่ใกล้พนี้ทำแท่งน้นมะแดงอ่ามดแดงก็ใส่ไร้บ่หรือใส่ยัง Có lần sang nó cầm một sàn một đền mũi một à đền nó Có một cục cháy rồi đó là gì đi mẹ Đôi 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 Đó mình cầm một kiện nó bớt Bút rô này Mẹ cháu dạng mạnh anh xa Nó mặc kiện gì đó ờ Cháu bà chụp mà chắc bố đi xin bưng chăng ạ Mẹ cầm bố đi xin bưng Mẹ cầm bố đi xin bưng cả bên ngân thăng phù nhảy chạy đi thăng phẳng thay phần phần ao oh, hay mà sư hay เลยแม่ซื่อไงเมื่อห่ลาเมื่อไรกินยาจังอินยากินนี่ว่ากินแล้วก่อนใจมันเบาตัวไปน้ำนี่ฮะนักกระตูนี่นักกระตูนักช่วงนี่เราจะนักกระตูนักช่วงกะยังเดือเงินสองแสนเนาะก็คือเงินสองแสนเนาะกะซื้อหมักแตงกับหมักเกี้ยงไปแล้วก็ชิ่งเดือประมาณแสนปลายเนาะประมาณนี้เนาะเดือยก จะอยากให้อายเพิ่นอยากให้ทั้งบาวไวยาขอบุกขอบใจเพิ่นแน่อายเพิ่นซื้อว่าซื้อเล็กเนาะอยู่ฝั่งใครบุญพ่อไงเพิ่นเน่เอออ่ะอ่า้นดีนี่เองขับคึ้แข่งรับไม่ไหวมันยังแข่งทางไหนนี่นางเจ็บเจือเด้อเออมองนั่นหรอโดยบ่เป็นยังขึ้นนั่งโดยได้แก่งขันหมอ โดยาาาท,ทานแกงขนหมูชานนันเป็ดอีลนะน้ำไม่กันน้ำกับ,บมีเนาะน้ำกิน<อ>น้ำใส่กับขอ,ข,อขอกินน้ามนูน้ำเพื่อนน้ำอยู่เพื่อนเนือ,อเกลืออยู่เพื่อนใต่คือเพื่อนว่าแต่เนาะเออคนเพื่อนออเพื่อนเพราะว่าแต่ละย่างแต่ละแนวนี่ต้องอาศัยเพื่อนเพื่อนบ้านเนาะเพราะจะเป็นน้ำกินน้ำใส่กับน้ำบาดานกันยังต้องไปขอเพื่อนมูเนาะแต่จริงทำนี้น้ำก๊อกกันยัง่าผู้หายยายได้หัวเนาะเออ ใช่แล้วบัดบัดเย็ดบัดเย็ดไลยโดยธรรมาลัยคืออย่างนี้บัดทบบัดทบเลยโดยมันจะบ่ยานวดยาเนียดนะยังเงียบมันก็ถือเขาเสนอเงนเพื่อฉ็บเลยแฮงนวดเฮงหดออกหดบ่เออเอื่วยปใช่บัดนี้ยเองมันก็ถือมันหอนนะมันสีข่าวไปค่ายเสร็จเจ้าเออแล้เนะ ่่ออนนนกยาบจให้้้แม่มันออกซีนห่อเย็น,น,ยนๆได้เนาะอย่าโนดอย่ามอง <c oughs> คือโบ,บเบล่เป่าโบจักเถื่ <c oughs> อโบนมอสก็เลยเป่าเลยอ่าขันเป่าจะแหวดีเศร้าเนาะขัดๆแบบนี้กะบ่ได้มีไผมาเยี่ยมมาคอยบ่ก่วงนี่มูมีมีร่รองมีแต่ลานปวยมากินน้ำม,มาลงนิดมีแต่ลานมาไปกินน้ำอื ยังยังมีหนำไปเพื่นเวกินเนาะแร่ร่ายิ่รูปรางย่ันมาเงีันเลยอืมขยยไม่ใช่แล้วของเขากินหือกินยาเลยอืมกานกกินยาอนกับเศาบอากนมาตัวเพราน้นแล้วยางแลยงรเดี๋ยวบ่านนี้กินยายนา่ยจะชีีกินเศ้าบ้านนี้จะกเนาะยาเองน่เนาะจะเอนอนเดียนยางเองยาเนาะยาเนาะจักแล้วกะโห้เาเนี่ยจักแล้วกะบป้หัคือกัน นี่แต่ทั้งผู้ใหญ่เพื่อนเห็นคลิปเพื่อนเบิ่งก็แนะนำมาแน่เนาว่ากินยาอย่างชิดีชิเศร้ากระบอกแน่น้อยยาอียาอไรยาอันนี้ยาอย่างเน้เนยาสาบไรนี่ ยายังยาก้นยาก้อนจะขึ้นห่องคล้องเลยยามีดำดำคือขี้แมวนะชาวางกันคนณขแม่น้อยเห็นบ่ยามังกรบ่ไอ้ยัง่นเบอกนะจักยายังนั่นเนบากหนึจะขึ้นกันหม่องคล้องแหละเออคือเอิ้นยาลูกกอนบ่อีหยังนั่นขี้เนื้อมันชิขึ้นบ่ขึ้นขึ้นที่หอมขึ้นหอมหอมนะเอ้าหลายรสชาติแบดนี้หอมคุยขึ้นขึ้นมานึ่งนั่น ติดใจแต่ยานั่นว่ะนี้มันกินแต่มันไข้บอดดีกว่าคือคือติดใจแท้กินตัวไปแล้วเด็กบบาวันหนึ่งเลยอืออือจะร่างกับพูดถูทำทำครัวพักไปทำผักไชยพักชายแล้วบ้าโอ้ยขัดขนาดเนาะ ก็คือการเห็นทั้งสาวไล่กับชิถามเพื่อนหายเด้อว่าเพื่อนเอายายังให้เจ้ากินเนะเาะการมา,เ,าเพื่อนมาเยี่ยมมายามาหลินม,มาค่อยก็ยังว่าให้ทั้งเจ้าในทามเพื่อนเนาะว่ายายังเนะเาะอันนี้จักแต่ว่ายายมิดดำดำว่าสันมันก็ลายยาแน่นอนที่ดำาำมันจะคือยาขายในท้องอยานะย่าเปิงหาดนะเออมันเอามันเวาวิเราคือขี้พ่นยังกองขี้พ่นขี้พ่นบ่ยายังเนาะบ่ยาขี้กระต่ายบ่เออเป็นกุญอจยานัาน คุณงลงยาโดยโดยแค่ได้กินนี่ย้ว <c oughs> ่ามันสิถือจะประหยัดใจบ่มันเชื่อมีด้วกันนั่นกันกิ้นแล้วได้จังหมั่นใจว่าถือมันอยากเมาจนมาโตวันนึงคันก็เลยคิดว่าคันว่ากินลลยโตเนื่องนี่สีดีสีเศร้าบ่คิดแบบนั่นบ่คันคิดว่าคันเท่าได้กินอย่างโตเนื่องนี่คือสิเบาก็โตขึ้นเนาะเออกินเขากินน้ำก็ยางสามืงอนนี่ กับมะแขงเช้านี่เอ้าพ่อักแตงอีกเด้ะกะบ่อผู้เนาะกาจักกิซื้ึยังมาให้กินยังกะว่าพิษกินยังกะว่าพิษว่าสิซื้อสิ้นชิ้นควายมาให้กะบยันว่าพิษกินได้บ่ชิ้นควายนะแลม่ช่วงนี้ยม่ช่วงนี้บัดงัวไตห่าไรเขาก็ยันแบบคิดพลาดบบกินเนาะไอ้เนาะยันพิษเนาะปลากินยังกันนะบ่มีปลาตัวนี้นะ ขึ้นเชียรให้แม่ชื่ออะไรกอนหายะเคยใหอาไอ้ปลากินยาหนิเพราะว่าส่วนมากปลานี่ต้องสั่งหาซื้อน้ำหนองเขาข้าราชาชี้เลือกให้ส่วนหลายมีแต่ปลาทูปลานิ้ปลาหยังในตลาดนะแต่ว่าปลาที่เจ้าว่าอ๋อที่เจ้ากินคนแบบคนบ้านเฮาคนไข่ขลามกินอ่ะมันบ่มีเนี่ยขยันบ่มอะไรทบทบไร้ทรมานเลยทรมานนี่หรออย่าซื้อนี่บ่ได้เนาะอย่าเชื่อบ่มไรมันบดเท่านี้นี่อืมเข่ง Uhm อ <Tôi. S 2> mm ืม้อยอลามันมอนี่ยกินเนียังไงกินยากิยังคือยาอ่ะนยากระเทยหลําน่นอืออันกินข้าวจบแล้วจบอืวบอกบอกตนบอกโตไปนําแลบบอชัดแลอือแงบอกเลยนะยาอยักระทยั เคยได้ยินพกินนะเป็นข่าวในวิทยุบอกทางเม่์เป็นแบบย่านใชเพี่กินแต่พิษกินยาก็ย่านพิษไปนี่โอ้ยเราพี่น้องทางยายกันได้เหรออาไปซื้อแล้ลูกลูกชายไปกินทางแม่ว่าห้ามเนาะใช่ใช่ใช่ใชเอายานแต่บริษักินย่านแต่บ่มีเงินซื้อแน่เนาะทางไหน ยังว่ายันก่อนเนาะเอาเงินที่มาซื้อยาน่ะยากระแพงเติบได้เห็นเนาะแม่เลยอยากระแพงเลยเนาะอือโอ้ยบรต้องย่านพิษเอาไม่เถอะเอ้ยเนาะย่านเงินซื้อน่ะบ่มีเนาะอือแต่ตอนแรกไม่ใช่กินตำมกแตงอีกเช่นบ่อือคือว่ากบก่ายอย่าอึดเนี่ยไ,ได้ส่วนอีกอ่ะกบเขียดนะขนาดยามหน้าก็ยังบ่มี แมนนะตลาดก่นแมนเวมาแต่ตลาดก็เลยเวชื่อมาให้เกาเวตลาดยู่แต่กรบปุกที่ซื้อยังคือว่าและซื้อสินแบบสวงนี่แบบงวโซกลายยันพิษงวโชัวตายลายได้เิแม่แมนนั่นแหละถึงบะซื้อมาให้มาให้ชิเจ็บกบเกาได้กผิดนพิษคือว่าพาปลาขาวก็เจ้าบอกวันบ่มีปลาทูก็ยันพิษซื้อมาก็ยันยากซื้อยังก็กินก็ได้เออแมนนะ เป็นมักมูงมวงเงียงมากินกับเขาก็ยันเาพีดอีกอย่างกับเนาะกินได้บ่หมูงกินได้อไก่แห้นไก่เนาะไก่เาห้งไก่เห็นไเป็นแกงเนาะไม้อสัสไ้ไม้นไม้ก็บับนี้อืเ้ากินเน้อบริน้ำปลากินแล้วยังไ่ได้ซีมน้ำปลาเอู้มันยังกับซีฟมัดอายุก่อนได้ค่ะ าะนี่คือกับเขาเนี่แม่นกินได้แต่ปลาขาวบ่อืมปลาขาวครับปลาคารมันก็มีไอยใหญ่หมดตอนนั้นมหายหญ่เลยอ่ะไอ้ปลา,าที่เจา้าบอกมานี่เกีนน๊ยงนัวกับบุรีกินเกีงน,นัวก็ใช้ใช้กุ้งกุ้งเจียวน,นั่นแล้วเหรอเกลเกือกับเกลือกับบุรีกินกินใส่กุ้งก่เกลือกับเป็งนัวน้ำปลานี่อดตเอลือใส่กุ้งก็เผาเลยนะปลาแจ้งกับอันเขากับมะเตรง น้ำปลาจ้ำก nah, ็หมักแตงคือนชี้เสบกลัวแทะแช่มแล้วคนรับม้วนนันหรอโอ้ยมันมาเป็ี่ยนยังดอกไปฉีอเอาชกฉี่ใช่ไหมนันนาพอดีหรอเนาะเป็นคันเป็นใครเป็นเท่านั้นได้คันพีชย่าน้ำปลาอะมันมาเป็นดอกเป็นช้างเนาะคันบวชมือกับมาเป็ี่ยนยังเนี่เอ๊ะคันว่าอะไรนะคันบวชมือหดยามเขาหน่ะมันกับมาเป็น ไอ้จนชน้ชนนนาไอ้ก๋วย,ยเจยวกยันไตไรมาขลัมเนี่ยโบแมนขลัม,บมจโบแมนเจยอนยียนพะยะหะแล้วเจยอยยั่ยนเจขลัมอาหารเลยค่ะเบิ่งนเออยเขาเจยอนขอัดสันอาหารไรมากินเตก,กับเขา่าเนเกลือก็ไปน,นวกับเขาง่อนง่ายๆเนาะเออย่างบัดนน้าปลากรบปูกินแบบนี้โอ้ยเนาะโอ้ยกระชายแจมก็คักแล้วบอ้ยคักแล้วน้ำปลาขอบคุอันนี้เัดไปเอาเกลือให้มันมีรสชาติทำน้ำปลาเน่น กินาอะไรง,ง่ายเนาะอาหารแต่ละมือเมนกินเกลือกเป็งนัวกับเนนขานิ่นเน,ะน,น,นาะควรามีหมักแตงกับหมักแตงคัน์โมมีหมักแตงกับเมนเกลือเป็งน,นัวเผิน่น่ะที่เห็นเพิ่นจอยบบเมนยังได้พี่น้องเง้ยออเพิ่นขาดสารอาหารเนาะเป็นมีกินมุไเ้เป็นไข่ก็กินบุได้จ๊คจิกินยังเนาะปลากระปองก็กินบุไรอีคัราวากินปลากระปองได้ยังว่าสีง่ายยูเนาะโอ้จังเมนยากเนาะลูกอันนี้ก็ลูกอันหนึ่งอีกแต่กับ แต่กับผู้ว่าสิพิษหรือบู้พิษคือทางเจ้าในย่านพิษแต่คลำเองคลำน้ำพลาหย่อนี่แหละบางเถ่อบางบางสิ่งบางอย่างมันกับผูพิษแต่ว่าเจ้าย่านพิษและเจ้าลคลำเกินเนาะออย่านย่านหลายกลัวด้ย่านหลายกลได้กินเนี่ยเลยอ่ะกระสิบบลูกกวนะทีได้เมื่อเด้อวันนี้เด้อสบายดีสบายดีให้อยู่ดีไม่แห้งดีให้เฮาเด้อสบายดีเฮาสบายดีหันแห้งไม่ทนอะบุ้ เออบิรแล้วบิร์ตเราเบิร์ตบุญนะบานย่ายังมัเบิดยังอยู่ตายอยู่หอกแม่นี่เด่วันวันสุกนี่ก็บุญอีกนี่อืมอาจจะเคยมาัอฝนเนาะมาัอฝนเ่งได้หนักนพี่น้องไอ้คนเลยยายเอ้ยเบิร์ตหนึ่งเขาแรงบ่ดนี่หนึ่งแต่เศร้าหรือเลี้ยอหนึ่งแต่เช้าแล้วแล้วอคนแถาอยู่เฮือนอยู่ซานกับสะอาดเนาะตะลุมตะล่างนี่ พี่น้องเอ้ยตารางเพื่อนตารางซานเป็นสะอาดสะอาดเพื่อนเพิ่นก็ไหวเป็นระเบียบขนาดมากส่วนพักของเพื่อนพี่น้องเลยส่วนพักเพื่อนกับโมีพักโมีน้น้ามดวสันตตายแห่งกระเลกเนาะก็คืออันนี้จะเป็นอันนี้จะแมนก๊กเพื่อนเนาะพี่น้องก๊กกะตายพี่น้องเลยต้องอาศัยน้าเพื่อนพี่เพื่อนน้องเพื่อนไก่บันไก่เพื่อนเคี่ยงเนาะขอเพื่อน เพราะว่าช่วงนี ok, ground, <ible Wha> ้ก <n Luis> ับฝนก็บม่ค่อยตกกระถาาน้าฝนกับบมีเนาะอุแองกับขาดน่ำแน่ละเพราะว่าอยู่บนไก่ก็ก็ปัดตายพี่น้องเลยกับบรเลยสอมแปลงก็เคยสอมแปลงยั่วไมเถ่าเคยแปลงยู่ว่นี่ยมันแปลงมนแปลงัแปลงมันแปลงนแปลงแปลมันแปลนแันแปลงมันมันแมันนแปลมนแปลงมันงมันแปางมีหูมันแมันูมีนมันงนมันมันนัน โอเคนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ขอขอบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพื่อที่ทั้งสาบุญลายซื้อแตงซื้อมาเกียบใหม่เพื่อนก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆเนาะสำหรับคลิปนี้ขอก่าวค้าวสาสบายดีสบายดี